ช่วงที่หนึ่งแขก วี ไอ พี กับน้ำดื่มสยาม
สวัสดีค่ะ ณ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โรงภาพยนตร์ Century The Movie Plaza สาขาอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ ด้วยวันนี้ค่ะเรามีการจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือค่ะ ชุมชนในกรุงเทพมหานครต้องปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ ซึ่งเป็นความร่วมมือจากสมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ โดยชมรมเยาวชนรุ่นใหม่ไม่ใส่ใจบุหรี่ ร่วมกับกรมสารวัตรทหารบกโรงภาพยนตร์เซนจูรี่ค่ะ และกลุ่มเพื่อสุขภาพประชาชน ซึ่งการลงนามครั้งนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยประธานคณะทำงานขับเคลื่อนเพื่อการพัฒนาคุณภาพของกรุงเทพมหานครในโซนกรุงเทพกลางค่ะ ทั้ง เก้า เขตค่ะ แล้วก็จะมีประธานอสสกรุงเทพมหานครอีก ห้าสิบ เขตเข้ามาร่วมลงนามค่ะ สำหรับภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับและวันนี้ครับผู้ที่ร่วมลงนามหลักและเป็นแกนหลักสำคัญเลยในการที่จะต่อต้านบุหรี่ไฟฟ้าครับทางขวามือผมครับนายแพทย์วันชาติสุภจตุรัสจากสมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ครับอาจารย์ครับตอนนี้บุหรี่ไฟฟ้านี่โอ้โหมันระบาดอย่างหนักเลยให้อาจารย์ฝากกับพี่น้องประชาชนครับในเรื่องของโทษภัยของมันครับ
ครับ ทุกคนในโลกนี้ต้องการสิ่งที่สำคัญที่สุดและไม่มีไม่ได้เลยคืออากาศ และอากาศที่ต้องเป็นอากาศบริสุทธิ์ผมก็ต้องมาถามครับแล้วทำไมเราต้องเอาของที่มันไม่บริสุทธิ์ใส่เข้าไปในอากาศ แล้วหายใจเข้าไปไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ซึ่งมีควันบุหรี่มี สารโลหะหนักมีสารทามีอะไรต่างๆรวมทั้งสารบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะครับก็มีสารเคมีคือนิโคตินและบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นสารนิโคตินที่สกัดมาจากใบยาสูบมันเอาน้ำมันมาด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราหายใจเข้าไปเนี่ยนิโคตินเข้าไปสู่ร่างกายเจ็ดวินาทีครับถึงสมองเลยแล้วก็เป็นยาเสพติดนอกจากนั้นไอสารนิโคตินมันยังเป็นสารเคมีที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาในเส้นเลือดทำให้เส้นเลือดตีบ ร่างกายเราต้องมีเส้นเลือดไปเลี้ยง เพราะฉะนั้นตรงไหนเส้นเลือดตีบมันจะมีอันตรายหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นทุกอวัยวะในร่างกายโดนอันตรายหมดถ้าได้บุหรี่ไฟฟ้าโดยเฉพาะนิโคตินในบุหรี่ไฟฟ้าเป็นนิโคตินที่สกัดมาผสมใส่ในน้ำยาให้เราสูบ นะครับเพราะฉะนั้นเขาใส่เท่าไหร่เราไม่มีทางรู้ความเข้มข้นของนิโคตินในบุหรี่ไฟฟ้าไม่มีใครกำหนดได้และไปดูนะครับในสินค้าบุหรี่ไฟฟ้าไม่มีบอกเลยครับว่า มีนิโคตินมีองค์ประกอบที่มีความเข้มข้นเท่าไหร่เลิกนะครับบุหรี่ อันตรายที่สุด ในชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการคืออากาศบริสุทธิ์ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับอาจารย์วันชาติพูดถึงในเรื่องของอากาศครับและแน่นอนครับในเรื่องของอากาศนั้น ทางซ้ายมือผมวันนี้คงต้องพูดแน่นอนเนื่องจากว่าท่านเป็นประธานคคพของเขตราชเทวีซึ่งเขตนี้
ครับ
ตั้งอยู่ที่ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครเลย
ถูกต้องครับ
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ในเรื่องของอากาศอาจารย์มีความเห็นยังไงครับในเรื่องของ pollution
ครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ ได้ฟังจากท่านอาจารย์บัญชาติแล้ว ผมในนามประธานคคพคือคณะกรรมการขับเคลื่อนพัฒนาเขตราชเทวี และในนามของ เก้า กลุ่มประธานคคพกรุงเทพกลาง มีความเห็นตรงกันครับว่าการสูบบุหรี่เป็นสิทธิส่วนบุคคลถูกต้องครับ แต่บัดนี้บุหรี่ไฟฟ้ามาลงมาถึงเยาวชนแล้ว แล้วใครจะปกป้องเยาวชนครับ อากาศเป็นสิ่งสำคัญ เยาวชนไม่มีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเองเลย เราจึงต้องพูดในวันนี้ และวันนี้เป็นโอกาสสำคัญที่เราจะแสดงพลังในการลงนาม ยี่สิบสอง หน่วยงาน มีความเห็นตรงกันว่าเราไม่เอาบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าทุกชนิดในชุมชนของกรุงเทพมหานคร ขอบคุณครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับอันนี้เพียงแค่เก้าเขตในกรุงเทพกลางนะครับเดี๋ยววันนี้ครับอีกหนึ่งหน่วยงานที่มาร่วมเซ็นกับเรานั่นคืออสสทั่วกรุงเทพมหานครทั้งห้าสิบเขตเดี๋ยวเราจะไปเจาะถึงห้าสิบเขตว่าเขาพร้อมที่จะลุยกับเราเรื่องนี้ไหมครับ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับและขณะนี้ผมก็อยู่กับท่านที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับดรเกษีจันทราประภาวัฒน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณดอนเจอกันอีกแล้วค่ะ
ใช่ วันนี้ครับ
ค่ะ
ในฐานะของกทม
ค่ะ
อยากจะให้ฝากอะไรในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้ากับเด็กและเยาวชนไทยครับ
กับเรื่องเดิมอีกแล้วนะคะเรื่องของเยาวชนกับบุหรี่ไฟฟ้าค่ะเป็นที่ทราบกันแล้วนะคะว่าเยาวชนกับบุหรี่ไฟฟ้าตอนนี้เป็นสิ่งที่เป็นปัญหาหนัก
อ่าครับ
ของเป็นปัญหาใหญ่เลยค่ะของรัฐบาลแล้วก็กรุงเทพมหานครด้วยจากการสำรวจนะคะข้อมูลล่าสุดเนี่ยพบว่าเยาวชนของกรุงเทพมหานครมีอัตราการสูบสูงสุดคุณดอนนะคะในประเทศไทยนะคะกรุงเทพมหานครอันดับหนึ่งเลย ร้อยละประมาณ สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งถือว่าเยอะมากถามว่ากรุงเทพมหานครมีมาตรการอย่างไรบ้างอันดับหนึ่งค่ะต้องแก้ที่ตัวเด็กเองก่อนเนาะอันดับแรกคือสร้างความตระหนักรู้ให้กับเยาวชนค่ะให้เยาวชนมีจิตสำนึกที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องพิษภัยของบุหรี่นะคะอันดับที่สองค่ะนอกจากเยาวชนมีจิตสำนึกที่ดีแล้วมีความตระหนักรู้ถึงโทษของมันแล้วเนี่ย เป็นสิ่งจำเป็นมากคือโรงเรียนค่ะเราให้ความสำคัญตรงจุดนี้กรุงเทพมหานครมีโรงเรียนทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบเจ็ด โรงเรียนนะคะเรามีการตรวจ นักเรียนก่อนเข้าโรงเรียนทุกวันต่อตรวจกระเป๋าคุณดอนมีกล่อง drop box นะคะแล้วก็เมื่อตรวจเจอเราก็ยึดไว้แล้วก็มีการสร้างความตระหนักรู้ให้กับเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะอันที่สามค่ะเรื่องของสังคมสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งจำเป็นมากนะคะนอกจากตัวนักเรียนแล้วโรงเรียนแล้วคุณครูผู้ปกครองต้องทำงานร่วมกันกับโรงเรียนด้วยค่ะนะคะในการที่จะให้เด็กมี มีเขาเรียกว่ามีการพัฒนามีการทราบเรื่องของบุหรี่พิษภัยมากขึ้นโดยเราให้มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ในโรงเรียนทุกเทอมค่ะคุณดอนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ To be number one ที่เราจัดกิจกรรมร่วมกันกับคุณดอนเนาะชมรมเยาวชนรุ่นใหม่ไม่ใส่ใจบุหรี่นะคะอันนี้ส่วนที่สามแล้วนะคะที่เราทำนะคะเรื่องของโรงเรียนอันดับที่สี่ค่ะ ทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกันนะคะ ภาครัฐเอกชนประชาชนต้องร่วมมือกันในการที่จะจัดกิจกรรมรณรงค์ให้มากขึ้นแล้วถี่ขึ้นให้เยาวชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมมากขึ้น ก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ
ครับ นี่คือสิ่งดีๆจากดรเกษีจันทราประภาวัฒน์ครับ ครับท่านผู้ชมครับในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านะครับเขตที่เป็นนักท่องเที่ยวแล้วก็มีร้านที่ขายเยอะแยะเลยนะครับทางซ้ายมือผมครับประธานคคพเขตห้วยขวางครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ครับ พี่ดูแลเขตห้วยขวางเนี่ยนะครับ
ผม ครับ
ในเรื่องนี้เรามีนโยบายหรือมีข้อปฏิบัติอย่างไรที่จะดำเนินการเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าบ้างครับ
ครับตรงนี้นะครับทางคกพของเขตห้วยขวางนะครับก็ได้ เชิญนะครับผู้ประกอบการชาวจีนนะครับทั้งหมดนะครับมาร่วมกันประชุมหารือแล้วก็เรื่องการต่อต้านบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งนะครับที่จะต้องต่อต้านบุหรี่ไฟฟ้าให้หมดพื้นที่เขตห้วยขวางครับเพราะพี่น้องชาวจีนเนี่ยสูบบุหรี่เยอะมากนะครับต่างชาติเยอะแต่ก็ตอนนี้หมดแล้วครับไม่เห็นภาพตรงนี้นะครับก็รณรงค์กันทั้งเขตห้วยขวางเลยครับรับรองได้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่จะร่วมกันต่อต้านครับต่อต้านบุหรี่ไฟฟ้าไม่เอาแน่นอนเพราะปัญหาในขณะนี้เยาวชน สูบบุหรี่ไฟฟ้าแต่ ต้องเลิกให้ได้ในเร็วนี้ครับทางเขตห้วยขวางนะครับพร้อมนะครับที่จะต่อต้านบุหรี่ไฟฟ้าครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับนี่คือเสียงของประธานคคพเขตห้วยขวางที่มีนักท่องเที่ยวเยอะมากท่านบอกเลยนะครับว่าตอนนี้แทบจะไม่มีแล้วนะครับ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับและขณะนี้ผมก็อยู่กับผู้แทนจากกรมการสารวัตรทหารบกนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ ผมนะครับพันเอกนพพรวิริยะราชวัลลภนะครับเป็นผู้อำนวยการกองสืบสวนสอบสวนกรมการสารวัตรทหารบกนะครับวันนี้ผมได้รับมอบหมายนะครับจากท่านพลตรีสันติพงษ์มั่นคงดีเจ้ากรมการสารวัตรทหารบกนะครับซึ่งวันนี้ท่านติดภารกิจสำคัญนะครับจริงๆท่านจะเป็นผู้ที่มาเองนะครับแต่เกิดติดภารกิจสำคัญจริงๆจึงได้มอบหมายให้ผมมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับ
ครับสำหรับในส่วนของนโยบายของทางสหทบเนี่ยนะครับในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเนี่ยมีนโยบายในเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับ
เรื่องนี้ ชัดเจนอยู่แล้วครับเมื่อเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับทางกรมการสารวัตรทหารบกนะครับซึ่งปกติแล้วก็จะมีหน้าที่นะครับการเกี่ยวกับเรื่องของวินัยทหารนะครับ ก็ต้องมีนโยบายที่ ไม่เอาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยนะครับทางกรมการสารวัตรทหารบกนะครับก็ได้มีการสั่งการนะครับ ไม่ให้กำลังพลเนี่ยเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับกับสิ่งที่ผิดกฎหมายรวมทั้งยาเสพติดทุกประเภทนะครับ แม้กระทั่งบุหรี่ไฟฟ้าก็ตามนะครับถ้ากำลังพลนะครับเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับกับเรื่องต่างๆเหล่านี้ก็จะถือเป็นความผิดครับ
ครับและนี่คือนโยบายของสหทบนะครับ และทุกครั้งนะครับที่มีงานเกี่ยวข้องกับในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าครับ ต้องไม่พลาดครับกลุ่มเพื่อสุขภาพประชาชนและที่ยืนอยู่ทางขวามือผมครับท่านประธานกลุ่มเพื่อสุขภาพประชาชนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ให้ฝากกับพี่น้องประชาชนหน่อยครับในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าครับ
ตอนนี้บุหรี่ไฟฟ้าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับเยาวชน เราทุกคนต้องรณรงค์เพื่อเยาวชนทุกคนเนี่ยห่างไกลจากบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็ทำให้มีสุขภาพแข็งแรงเป็นเยาวชนที่ดีของชาติต่อไปครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงของผู้ที่เขาลงปฏิบัติจริงนะครับเป็นรากหญ้าในห้าสิบเขตของกทมครับทางซ้ายมือผมครับคุณเบญจพรเมืองอินครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พร้อมไหมพี่
พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดิฉันนางเบญจพรเมืองอินทร์เป็นประธานอสสเขตคลองสามวานะคะ แล้วเราก็จะมาร่วมกันกับทางอาจารย์ ดอกเตอร์ดอน เพราะว่าเราทำในเรื่องนี้มา หก ปีแล้ว เรื่องเลิกบุหรี่ดีต่อใจ แล้วเรามาก็มาต่อด้วยบุหรี่ไฟฟ้า ตอนนี้คลองสามวาเราได้เริ่มดำเนินการไป ห้า แขวงกับ เก้า ชุมชน นะคะ เพิ่งทำไป แล้วเราคิดว่าเราต่อไปล่ะ เราจะขอเป็นตัวแทนของอสสกทม หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าคนเนี่ยค่ะ เพื่อจะลงไปในพื้นที่ ให้ ให้ได้เข้าถึง เด็กหรือเยาวชนหรือผู้ที่ติดบุหรี่ไฟฟ้าให้เยอะที่สุด เพราะเรามีข้อมูลของครัวเรือนอยู่แล้วค่ะ หนึ่งคนต่อ สามสิบ ครัวเรือน เรามีข้อมูลอยู่แล้ว เราสามารถที่จะเจาะ จะเจาะถึงคนที่ติดได้นะคะ แล้วเรามีที่ส่งอย่างเช่นคลองสามวาก็จะมี คลินิกฟ้าใส แล้วก็คลินิกเลิกบุหรี่ต่างๆนะคะ เราสามารถส่งต่อได้ เพราะว่าได้รับความกรุณาจากท่านดอกเตอร์นี่แหละค่ะ ที่มาเป็น เป็นแกนที่เชื่อมให้ เราจริงๆแล้วเราเห็น เยาวชนเราเนี่ย ติดบุหรี่ แล้วก็มีปัญหาเยอะมากในเรื่องของ เศรษฐกิจครอบครัว บางคนก็ไปงอนพ่อแม่ ขอตังค์ซื้อบุหรี่ไม่ได้ ก็พานที่จะไม่ไปโรงเรียนบ้าง นั่นโน่นนี่นะคะ แล้วบางคนก็ป่วย บางคนก็หนีถึงกับหนีออกจากบ้านเลยนะคะ อันนี้คือปัญหาของรากหญ้าจริงๆค่ะ ดิฉันยินดีนะคะ วันนี้เพื่อจะเชื่อมให้พี่น้อง ห้าสิบ เขตเข้ามาร่วมกัน อสส ของเรา หนึ่งหมื่นห้าพัน คน
และนี่ก็คือเสียงของตัวแทนของประธานอสสทั้งห้าสิบเขตของกทมนะครับทีนี้เรามาดูในฝั่งของผู้ประกอบการบ้าง
ค่ะ ค่ะ ผู้ประกอบการค่ะ
เซนจูรี่ พร้อมไหม
Century The Movie Plaza ค่ะ เราพร้อมค่ะ สำหรับ Century The Movie Plaza นะคะ ดิฉันค่ะ ผู้จัดการทั่วไปนะคะ เราเองเป็นตัวแทนนะคะของคณะผู้บริหารนะคะ ในการดูแลแล้วก็บริหารศูนย์การค้าแล้วก็โรงภาพยนตร์ ต้องเรียนว่าที่ Century เนี่ยเราเปิดมาตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะ จนถึงปัจจุบัน ขณะนี้เองเนี่ยตั้งแต่ก่อนหน้านี้จนถึงปัจจุบันทางศูนย์การค้าเราเป็นศูนย์การค้าปลอดบุหรี่อยู่แล้วนะคะ และเราเองเนี่ยอยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เป็นกำลังสำคัญค่ะ ในการที่จะรณรงค์นะคะในเรื่องของการปลอดบุหรี่นะคะ และวันนี้นี่เรามีเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือในส่วนของบุหรี่ไฟฟ้านะคะ วันนี้เนี่ยลูกค้าที่มาใช้บริการเนี่ยมีหลายกลุ่มมากๆนะคะ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีกลุ่มของเยาวชนด้วยนะคะ เพราะว่า Century อนุสาวรีย์เราคือจุดศูนย์กลางค่ะสำหรับหน่วยงานต่างๆนะคะ เราถึงเป็นกำลังสำคัญค่ะ ในการที่จะสนับสนุนในเรื่องนี้ค่ะ
เรียกได้ว่ามาดูหนังที่เซนจูรี่แล้ว
ค่ะ
ก็ได้รับอากาศที่ดีๆกลับไปด้วยถึงแม้ว่าจะอยู่ใจกลางเมือง
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องนะคะ
นะครับ
และนอกจากนี้นะคะ เรายังมีจัดกิจกรรมค่ะใน Facebook ของ Century นะคะ เพราะรักถึงพูดค่ะ เพราะรักถึงพูดคืออะไร ก็คือเราอยากที่จะให้ เอ่อ คนที่เขารักเนี่ยเลิกทำไมถึงอยากที่จะเลิกบุหรี่นะคะ ก็เลยมีการจัดกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็วันนี้มาชมภาพยนตร์ร่วมกันค่ะ
เข้าไปดูในเพจของ Century ได้นะครับเพราะรักถึงพูดครับ
ค่ะ
ไทย คนไทย และคนไทย
ช่วงที่สาม Campus and City Tour by แพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
พี่ดอนวันนี้วันหยุด หิวแล้วพี่ดอนจะพาโบไปทานอะไรคะ
โอ้ย วันนี้วันหยุด
อยากทาน
สเต็ก อาหารอิตาเลียนนี่มันต้องมาเลยวันนี้
อืมไม่อะโบอยากทานแบบแนวส้มตำแบบอาหารอีสานแบบแซ่บๆอ่ะ
โอ้โห มันจะไปทานทำไมส้มตำมาทานทุกวันอยู่แล้วส้มตำอาหารไทย
อืม
วันนี้วันหยุดเราก็ต้องมานี่เลยสเต็กอาหารอิตาเลียนอาหารญี่ปุ่นอาหารจีน
โอ้โหนี่แบบ
แหมมันต้องจัดเต็ม
นี่ ไปแบบต่างชาติอย่างเดียวเลยกลับมากลับมาไทยหน่อยอยากทานอาหารภาคกลางหรือไม่ก็อีสานมันมีที่ไหนไหมที่แบบมันจะกินด้วยกันได้ทั้งหมดเนี่ยไม่งั้นนั่นอาจจะต้องแยกกันกินแล้วเดี๋ยว
มันต้องจัดเต็ม จัดเต็ม โอ้โห จะเถียงกันทำไมเนี่ย
เออ
นี่นี่วันนี้ท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมวิ่งมาแถวดอนเมืองนะถนนสงประภาข้างๆวัดศรีกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้จะพามาทานร้านเจริญสเต็กเฮาส์
ค่ะ
บอกได้เลยนะร้านนี้เขามีตั้งแต่ส้มตำยันสเต็กและอาหารนานาชาติเยอะแยะเลย
เรียกว่ามาหมดค่ะทั้งไทยนะคะไทยนี่ก็มีทั้งอาหารภาคกลางแล้วก็ภาคอีสานค่ะแล้วก็อาหารจีนอาหารเอ่ออิตาเลียนค่ะญี่ปุ่นเรียกว่ามาหมดไทยจีนฝรั่งอยากทานอะไรแนวไหนมาเลยค่ะที่สำคัญที่สำคัญคือราคาไม่แพงค่ะราคาไม่ได้แพงมากแล้วก็รสชาติอร่อยมากแต่ว่าเราพูดไป
เอางี้ดีกว่า
ใครจะเชื่อเรา
หิวแล้วมา
<laughs> ตามเข้าไปเลยดีกว่าไปค่ะ
มาตามมาเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ
พี่เปี๊ยกอยู่ไหม
อยู่ที่โต๊ะ
อ่ะไปเดี๋ยวไปหาพี่เปี๊ยกกัน
อ๋อโอเคไปค่ะ นั่งรออยู่แล้ว
อ้าวพี่เปี๊ยกอยู่นี่เองสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับพี่ดอันพี่บัวครับเชิญครับพี่
บ โอ้ โอ้โหพี่เปี๊ยก
ครับ
เชื่อไหม ก่อนที่จะเข้าร้านพี่เปี๊ยกวันนี้เถียงกัน
ว่า
ผมจะกินสเต็ก
คนนึง ค่ะนี่จะทานอยากทานส้มตำอยากทานอาหาร
อ่า อ๋อ
เออเถียงกัน
แซ่บๆแต่เออ
อันนี้จะกินอาหารไทย
มัวแต่เถียงกันอยู่นั่นแหละ
ผมก็อยากทานสเต็กอิตาเลียนอาหารญี่ปุ่น
อ่า โอ้ถ้างั้นมาถูกที่แล้วครับพี่เพราะว่าเนี่ยมาที่ร้านเนี่ยได้ครบเลยครับพี่
ใช่จากที่ดู
มีทั้ง สเต็กส้มตำอาหารไทยอีสานจีนนานาชาตินะญี่ปุ่นก็ยังมีเลยฮะนี่อ่านี่ข้าวหมูทอดแกงกะหรี่
ญี่ปุ่นก็มี
เรียกว่ามามาทุกมาหลายประเทศมาก
อ่านี่น่าทาน มาถูกที่แล้วครับพี่
ถามหน่อยทำไมคอนเซปต์ของร้าน
ครับ
อืม
เจริญเนี่ยจะต้องมีนานาชาติส้มตำยันสเต็ก
อ่าคือตอนแรกอะเราเริ่มจากสเต็กก่อนนะครับพี่แล้วเราก็พอสักระยะหนึ่งเราก็เริ่มเรียนรู้ว่าสเต็กเนี่ยมันกินทุกวันไม่ได้
ค่ะ อืม
อาจจะยังไม่ถูกปากคนไทยเท่าไหร่หมายถึงว่าคนไทยยังไม่ถนัดกินทุกวัน
อื ม
อา
เหมือนเหมือนฝรั่งอะไรเงี้ยเขาจะกินเบอร์เกอร์กินอะไรได้ทุกวันนะของเราก็ต้องเป็นแบบอาหารไทย
อะฮะค่ะ อา อา
จีนอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยทำลายอาหารเพิ่มมา
มีเปลี่ยนไปเรื่อย
อ่าก็เริ่มจากเป็นอาหารไทยก่อนก็พวก เนี่ยครับ สปาเกตตี้ขี้เมาพวกเนี้ยครับที่เราเพิ่มมาทะเลผัดชาอย่างเงี้ยครับ
อื มอืม
อ่า และตอนหลังเราก็เพิ่มส้มตำเข้ามาด้วยอ่านี่ก็เป็นเมนูยอดนิยมเหมือนกัน
จาก อืม
อืม
นี่
รเรียกว่าถ้า ถ้ามาโดย โดยส่วนใหญ่อะค่ะลูกค้าที่เข้ามาที่ร้านเนี่ยเขาจะสั่งอะไรกัน
ครับ อ๋อ
ที่แบบท็อปฮิต
ท็อปฮิตเลยนะฮะก็จะเป็นสเต็กครับแล้วก็สปาเกตตี้แล้วก็ช่วงหลังก็มีส้มตำนะฮะที่ว่าเป็นท็อปฮิตขึ้นมาครับ
ท็อปฮิตค่ะ อืม เริ่มเข้ามาอ๋อ
นี่นี่
สเต็ก
สเต็กสงสัย
อาจุดเด่น
ครับพี่
ทำไมที่นี่ผมไปทานที่อื่นมาเยอะนะ
อ่า
ค่ะ
ทำไมที่นี่มันนุ่มอ่ะ
อ๋ออันเนี้ยมันเป็นน้ำหมักเฉพาะสูตรของที่ร้านเลยนะฮะและเราก็จะหมักเนี่ยหมักก็หมักเราจะควบคุมอุณหภูมิแล้วควบคุมเวลาด้วยอย่างสเต็กที่พอเราหมักเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะใช้ไม่เกินสองวันถ้าสองวันเนี่ยเราก็จะไม่ได้ใช้แล้วอะฮะเพราะว่าไอ้คุณภาพมันจะไม่ได้ความ
อืมค่ะ อ๋อ ค่ะ
โอ้
นุ่มหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะไม่ได้แล้วฮะ
อ้อ
เกินสองวันลูกค้าไม่สั่งนี่เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยครับใช่ฮะอ่าฮะ
อ๋อ ต้อง นี่ ๆ ค่ะ มีดอะ
นี่เราหมักสูตรพิเศษเลยนะฮะ ครับ อืม
เป็นไงคะเป็นไงคะ
อืม
สมกับที่เขาว่ากันไหมว่ามันนุ่ม
มันเหมือนกับละลายในปาก
อ๋อครับ
จริงๆเหมือนกับละลายในปากจริง
เอ๊ะ แล้วเมื่อกี้เห็นบอกว่าสปาเกตตีด้วยใช่ไหมคะ ที่มันเป็นเด่นมัน
ใช่ครับอันนี้ก็ขึ้นชื่อเลยฮะนี่สปาเกตตี้ขี้เมานี่
มันมีความเด่นอะไรเดี๋ยวชิมก่อนดีกว่า ชิมก่อน
คือรสมันจะจัดจ้านเลยถูกปาก
อ๋อจัดจ้าน
อ่า
จัดจ้าน โอ้ นี่เครื่องเยอะเลยนะคะเนี่ย กุ้ง ปลาหมึก มาหมด เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะ เพื่อความ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเรา ไม่ได้พิสูจน์จริง
นั่นแหละทั้งคำเลยนะมันม้วนแล้วมันก็ต้องทั้งคำ
อันนี้เดี๋ยวกุ้ง
นี่ต้องทานคู่อ่า
อา มีกุ้ง นี่ค่ะ มีกุ้ง แต่สีสันนี่ก็ใช่แล้วนะคะเนี่ย สีสันนี่มาแล้ว
แต่เป็นจาไมก้าไปเลยครับพี่
อืมใช่สวยงาม
แต่สีดูนั่นแล้วนะคะ เดี๋ยวขอดูความนี่ของเส้นก่อนนะ อันนี้เป็นสูตรทางร้านเองด้วยเหมือนกันเปล่าคะ?
อ๋อใช่ครับสูตรสูตรของเราส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสูตรเดียวกับทางโรงแรมใหญ่ๆเลยนะครับ
อ๋อ
อืม
อืม
เป็นไง
อืม อืม
อร่อยนะแล้ว
อืม
ผมเห็นเนี่ยมี ที่ร้านเนี่ยมีอาหารจานเดียวด้วย
ไม่ออกอร่อย
อ่าใช่ครับพี่
อันนี้เลย
อ่าอันนี้ผัดไทยกุ้งสดนะครับอันนี้ก็จะเป็นซอสซอสของทางร้านเลยนะซอสผัดไทยเราตีขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นสำเร็จไว้อะนะฮะอ่าฮะแล้วก็จะผัด
ดูฉ่ำๆกำลังน่าทานเลย
อ่าอันนี้เราใช้เส้นจันทร์นะฮะ
อ๋อค่ะ
อ่าผัดไทยของเราจะเป็นเส้นจันทร์ด้วยนะครับพี่ไม่ได้เป็น
ผัดไทยเส้นจันทร์
อ่าฮะไม่ได้เป็นแบบเส้นทั่วไป
แต่ดูฉ่ำอะดูฉ่ำดูไม่แห้ง
ครับอ่าฮะ
มันต้องอร่อยแน่ผมจะชิมทุกอย่างก็อ่ะอันนี้อันนี้ผักโขมอบชีส
ต้องผัดให้ฉ่ำหน่อย ใช่ครับพี่
ดูหน้าตาดี
ก็บอกแล้วไงว่าที่นี่เขามี
อ่า <laughs>
อาหารนานาชาติ
ต้องชิมทุกอย่าง
อ่า
อาหารนานาชาติ
นี่ จะโปะด้วยมอสซาเรลล่าชีสพี่อ่า
อ๋อ แหมเขามีหลายอย่าง อันนี้ก็
อ่ะ อันนี้เป็นข้าวหมูทอดแกงกะหรี่ครับพี่
อ๋อ
อ่า
หมูทอดแกงกะหรี่
อันนี้พ่อครัวคนเดียวทำหมดทุกอย่างเลยเหรอคะ
อ๋อครับมี
ถึงได้พ่อครัวเก่งมากเลย
มี <laughs> ไม่มีเรามีพ่อครัวใหญ่ที่เขาจะคอยควบคุมอาหารไงฮะ
อ
ว่าอ่านี่อันนี้
อืม
ืม
ซอสต้องตีแบบนี้แล้วก็อาหารต้องเป็น
อืม
รสชาตินี้อะไรเงี้ยจะต้องคอยชิมว่าอ่าโอเค ใช้ได้
ดูจากอุ้ยโทษค่ะดูจากอาหารแล้วที่มานี่ลูกค้าส่วนใหญ่มาเป็นครอบครัวไหมคะอย่างเงี้ยเพราะอาหารมีหลากหลายมากเลย
อ๋อครับก็ อ่าฮะก็จะทุกเพศทุกวัยอะนะครับแต่ส่วนก็จะมีทั้งครอบครัวแล้วก็วัยรุ่นแล้วก็วัยทำงานนะครับครอบคลุมหมดเลยอะครับใช่ฮะ
อืม ออกมาหลากหลายมากออกมาหลาก
อืม
เราก็เลยพยายามทำอาหารให้ครอบคลุมทุกกลุ่ม
หลาย เป็นไงคะ
แกงกะหรี่นี่เหมือนไปทานที่ญี่ปุ่นเลยครับ
อืม
อร่อยมาก
อืมอันนี้แซลมอน
ใช่ฮะแซลมอนย่างซีอิ๊วครับอันนี้
ดูดีนะดูแบบว่า
นะ
นี่ครับเราให้ชิ้นเป้งๆอย่างนี้เลยครับชิ้น
หน้าตาแบบ ไม่
ชิ้นใหญ่
แต่
ก้างด้วยไม่ใช่ชิ้น
เลยฮะ
แซลมอนชิ้นใหญ่เลย
ก้างด้วย
อ่าฮะ
อืม
ชิ้นเท่าสเต็กเลยอะครับ
เมื่อกี้บัวแอบดูเมนูค่ะก็เห็นถึงราคาด้วยราคาย่อมเยานะราคาไม่น่าลูกค้ามาทุกกลุ่มเลยจริงๆตั้งแต่วัยรุ่นจนครอบครัวนะราคานี่ทานได้
ครับ อ่า ครับ
แหมก็คิดดูร้านเขาส้มตำยำสเต็กอ่ะ
อ๋อค่ะ
มีทุกอย่าง ทีนี้ ผมเห็นป้ายข้างหลังผม
ครับพี่
อืม อืม
เซตเมนู
อ๋อเซตเมนูนี้ใช่ไหมฮะอ๋ออันนี้ก็ได้รับความนิยมเพราะ
อืม
นิยมมากเลยนะเดือนนี้ก็ขายไปเลยร้อยชุดเลยก็คือส่วนใหญ่พอเข้ามาเป็นครอบครัวเนี้ยหรือว่าก็สักสามคนสี่คนเนี่ยฮะ
โอ้ อันนี้
อืม
ถ้าแบบว่า อยากได้แบบอิ่มอร่อยไม่เกินหนึ่งพันรับรองอิ่มอร่อยแน่นอน
อ้าว มีอะไรบ้าง
อ่ะมันสามารถเลือกได้เลยนะก็ได้ปลา
สี่อย่าง กับข้าวสี่อย่างเนาะหนึ่งเซต
อ่าเลือกอ่าเลือกปลาได้หนึ่งหนึ่งตัวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ของผัด
อ่า
ก็พวกหมึกผัดไข่เค็มทะเลผัดฉ่าอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ผัดผักก็ผักกระ
โอ้ ค่ะ อืม
ก็มีผัดฟักแม้วแล้วก็กะหล่ำปีทอดน้ำปลาอ่าของต้มเนี่ยเราก็จะมีพวกแกงส้มแล้วก็ต้มยำกุ้งอันนี้เลือกได้เลยครับเราก็เลือกเอาสี่อย่างในเซตอะไรเงี้ยครับ
อ่า ค่ะ อ่าฮะ อืม อ๋อ ก็หนึ่งเซตก็จะสี่อย่างอ่ะ
เซตนี้ไม่เกินหนึ่งพันมาแล้วอิ่มอร่อย
มีเงินเหลือ
นี่
ประหยัด
หนึ่งพันมา
อ่ามีทอนมีทอน
อ่ามีทอนแน่เพราะว่า
ปกตินะปลากระพงทอดน้ำปลาเนี่ย ไปที่อื่นก็สามร้อยห้าสิบสี่ร้อยร้อยห้าสิบ
ก็ ใช่
ไปแล้ว
ครับ
อันนี้ได้ทั้งเซตเลย
จ่ายทั้งเซ็ตเลยครับพี่
ทั้งเซต กี่บาท
เจ็ดร้อยสี่สิบเก้าครับพี่
ท่านผู้ชมครับ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท ได้สี่อย่างกินอิ่มแบบจุๆเลย
ครับ
นะ
จุกๆเลยฮะ
ซื้อน้ำซื้อน้ำเสียหน่อย เพิ่มน้ำ น้ำดื่มค่ะ น้ำหวานก็มี
อ่า
ใช่นี่ฮะนี่
นะชากาแฟเนี่ย บัวดูแล้วที่ร้านเนี่ยมี
นี่ นี่ครับคอแห้งเราก็ทานน้ำได้
เมนูเครื่องดื่มนี่ก็เยอะมากนะคะ จากดูที่จากป้าย อร่อยด้วย เมื่อกี้บัวดื่ม
นี่
ของโปรดเลยเนี่ย
เดิน เดินเข้ามานี่เห็นเมนูเขาสารพัดเส้นเลยนะ
อ๋อ
ค่ะ
ที่เป็นจานเดียว
ครับ ครับ
อ๋อ
อ่ะผมเห็นอยู่อีกหนึ่ง
ใช่ฮะ
อีกหนึ่งเซต ถ้าเรามาคนเดียว
อ๋อฮะ
ถ้ามาคนเดียวนี่มีเป็นเมนูเซตด้วยใช่ไหม
มีครับเป็นเซตประหยัดนะครับก็จะเป็นอาหารจานจานเดียวหนึ่งหนึ่งที่แล้วก็จะมีของทานเล่นก็คือเป็นปอเปี๊ยะกับเต้าหู้ปลาแล้วก็จะเป็นโค้ก
จับคู่ยังไงบ้าง ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ
อาจจะเป็นเป๊ปซี่เป๊ปซี่หนึ่ง
อ๋อ
อื
ขวดอ่าฮะ
ก็อาหารจานหลักบวก
ม
เริ่มแค่ร้อยเก้าบาทเองฮะ
ของทานเล่น ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยเก้า บาท
ใช่ฮะ
ค่ะ
เดี๋ยว
หนึ่งอิ่มเลยร้อยเก้าบาท
ถูกอะ <laughs> ไม่ไม่แพงด้วยจริง
ร้อย ร้อยกับเก้าบาท
ใช่แล้วพี่
ๆใช่ค่ะ
เราไปทานข้างทาง อ่า
ก็ เจ็ดสิบแปดสิบ แล้วนะจานเดียวเนี่ย
กะเพรา ไข่ดาวก็เจ็ดสิบแล้ว
อ่าฮะใช่ครับ
อันนี้เพิ่มอีกแค่ สามสิบเก้าบาท
สามสิบบาทอ่าใช่ใช่
ได้ทั้งน้ำเป๊ปซี่ได้ทั้ง
แล้วก็ได้ของทานเล่น
ของทานเล่นอีกด้วย
อ๋อ
โอ้โห
นั่งห้องแอร์เย็นสบาย
หน้าห้องแอร์อีก
วันทำงานนะคะวันทำงานคนทำงาน
<laughs> ครับ
มีไวไฟให้เล่นอีก
ไม่ต้องใช้เวลาอ๋อ
<laughs> ใช่
โอ้โห คุ้มท่านผู้ชมมาเถอะ
มาถ่าย TikTok ได้
เออคุ้มจริง
อ๋อ
<laughs>
ๆ
เปิด มีที่เดียวไหมคะ สาขาเดียวไหมคะร้าน
อ๋อเรามีสองสาขาครับสาขานี้เป็นสาขาที่สองครับสาขาแรกก็จะอยู่ที่ตอนอยู่ตรงต้นถนนสงประภาครับอยู่สงประภาซอยสี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ตรงนั้นจะเป็นอาคารพาณิชย์จะเป็นสาขาแรกที่เราทำ
อ๋อ อันนั้นเป็นสาขา
อืม
อ่าฮะพอเราทำได้สักสามปีครับก็
แรกค่ะ
ก็ได้รับผลตอบรับดีนะฮะเราก็เลยขยายมาที่นี่
ที่นี่กี่ปีแล้วคะ ที่สาขาสอง
เข้าปีที่สิบแล้วฮะตอนนี้
ฮะ
สิบปี
สิบปี
โอ้
แล้วไม่ธรรมดาแล้วนะ
แล้วฮะ
โฮ
คือ
<laughs> ครับ
อ๋อ
พูดง่ายๆ คือถ้าท่านผู้ชมเนี่ยมาแถวดอนเมือง
ครับ
นะครับ วิ่งมาสงประภา
อ่าฮะวิ่งเข้ามาจากวัดดอนเมืองขึ้นมาทางสงประภาขึ้นมาทางคลองประปาเนี่ยครับพี่
อยู่ติดวัดศรีกัน
ใช่ครับพี่
อืม ค่ะ ถ้าพูดให้จำง่าย
เลยไฟแดงมานิดนึงอยู่ติดริมถนนเลยฮะมีป้ายใหญ่ๆมีที่จอดรถเรียบร้อย
ๆ จอดรถได้สบาย
อ่า
เปิดทุกวันไหมคะ?
อ่าเปิดทุกวันฮะหยุดทุกวันที่สิบหกครับพี่
หยุดวันเดียว เฉพาะวันที่สิบหก
อ่าหยุดวันเดียวใช่ครับ
อา
สิบหกนะ ไม่ต้องมาแล้วท่านผู้ชมนะ สิบหก ไปลุ้นหวยกันที่บ้าน บ้านใครบ้านมัน
<laughs> อย่าใช้คำนั้น
พี่เปียก
<chuckles> ใช้คำว่าหวย
หยุดทุกวันที่สิบหก
ไม่ได้ไปจดหวยนะค
นะครับ
<laughs> อา
รับหยุดเฉย
นะ
<laughs> อ๋อ หยุดวันเดียวค่ะ
ฝากร้านได้เลย เบอร์ติดต่ออะไรเดี๋ยวเราขึ้นให้
ๆอ๋อ อ๋อครับนี้ก็ฝากด้วยนะครับเจริญสเต็กเฮาส์นะครับมีสองสาขาแต่ว่าสาขานี้เป็นสาขาที่สองนะครับก็อยู่ริมถนนเลยนะครับอยู่ก่อนถึงคลองประปาครับถ้าเกิดท่านใดมีโอกาสแวะมาหรือว่า
ค่ะ
ยังไงก็แวะมาทานที่ร้านได้นะครับ
ต้องโทรมาก่อนไหมคะ ต้องโทรมาจองไหม?
อ๋อครับถ้าเกิดว่ามาเป็นหมู่คณะก็โทรมาจองก่อนได้ครับเราจะได้เตรียมของไว้ให้แล้วก็รับจัดเลี้ยงนะครับ
อืม ค่ะ
สามสิบสี่สิบคนนี่รับจัดได้สบายเลยฮะ
อ๋อ
อ่าครับ
ค่ะ
เอาเถอะ ตอนเนี้ยใครจะจัดก็จัดไปเถอะ ผมจะจัดแล้วท่านผู้ชมเพราะตอนนี้ผมบอกได้เลยว่า
มันยั่วยวนอ่ะกลิ่นก็หอมใช่
แหมมาอยู่ต่อหน้ามันยั่วยวนมันหิวมากเลย นะผมขออนุญาตทานก่อนนะ
เราไปก่อน
แล้ว ท่านผู้ชมมาพบกับพี่เปียกได้ที่ร้านนี้นะครับโทรมาตามเบอร์ที่ผมให้พี่เปียกอยู่ต้อนรับทุกวันนะ
ค่ะ
ทุกวันครับพี่
อ่ะ
ยกเว้น
มาเจอพี่เปียกได้นะครับยกเว้นวัน
เว้น
ที่สิบหกครับ
ที่ สิบหกเท่านั้นที่พ
ใช่ค่ะวันเดียวี่
เปียกปิดร้านนะครับ
ค่ะ
อ่ะวันนี้ขอบคุณพี่เปียกมากเลยคร
ค่ะขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ั
คะ
พี่ดอนพี่บัวครับ
บสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
เราต้องชิมก่อนแหละ
ขอเพียงหัวใจยังมีความหวัง เธอจงเดินต่อไปด้วยพลัง หากมันจะหนักเพียงไหน ขอเพียงใจเธอไม่หวั่นไหว เธอลองมองบนฟ้าที่แสนไกลบอกใจจะไม่มีวัน แพ้ตัวเอง
เพราะว่าเวลาในชีวิตนั้นไม่ได้มีแค่ควันพิษ เลิกลองเลิกมองเลิกไปคิด เพราะชีวิตนั้นมีค่าถึงเวลาบอกลาบุหรี่ไฟฟ้าธรรมดาก็เสียเวลากับอนาคตสดใสที่เธอต้องก้าวไป